ท่านผู้ชมทางบ้านก็ นะ เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับนะคุณพวงบุปผาหนูรัก กราบคารวะอาจารย์ค่ะการฉีดวัคซีน ซิโนแวคเข็มหนึ่งเข็มสองก่อนฉีด เพื่อนเขาเป็นห่วงกลัวว่าเราจะทนต่อฤทธิ์วัคซีนไม่ไหวเพราะน้ำหนักตัวน้อยกว่าคนอื่นแต่หลังฉีดเพื่อนเขามีอาการข้างเคียงมากกว่าเรา และเป็นหลายวันด้วย ต้องใช้ยาเคมีช่วยส่วนเรามีอาการข้างเคียงบ้างเช่นปวดเมื่อยแก้วันเดียวด้วยยาเก้าเม็ดก็หายแล้วเพื่อนเขาก็เลยเงียบไปเลยกราบสาธุค่ะว่างั้นอ้าวดีทำ ใช้ยาเก้าเม็ดไปแก้ปัญหาได้ดีก็ดีแล้วนะอ้าวนี่ก็เป็นหนึ่งท่านที่ ถูกกันกับยาเก้าเม็ด นะคุณเทพ เมืองดัลลัสเท็กซัส กราบคารวะอาจารย์ครับท่านอาจารย์เจริญธรรม หมู่เจริญ กราบคารวะครับท่านอาจารย์เจริญธรรมหมู่มิตรดีทุกท่าน ธรรมะพาพ้นทุกข์ของท่านวันนี้ซาบซึ้งใจและ น่าประทับใจยิ่งเกี่ยวกับการเลิกเสพกามมึนเมาที่หลงไปว่าเป็นประโยชน์นะ ลบอะไรนะลบทุนมามากมานานแล้วลงทุนนะ <laughs> ลงทุน มามากมานานแล้วและยังหลงเสพ ต่อมานะจนกระทั่งได้รับการเตือนกระตุ้นกระทุ้ง ให้ได้รับรู้สึกสำนึก รู้สำนึกที่ถูกตรง นะจึงทำให้ได้เลิกจนกระทั่งทุกวันนี้และปฏิบัติตัวตามแนวทางที่อาจารย์ได้เมตตาสั่งสอน นะจะจะขอปฏิบัติต่อไปในการเลือกเสพในการเลิกนะในการเลิกเสพกามด้านอื่นๆตัวอื่นๆอ้าวอนุโมทนาด้วยนะ อ้าวว่าไป นะ <coughs> อ้าวดี นะความคิดเห็นจาก เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมคุณนาศีลละอองดาวสง่างาม กราบคารวะอาจารย์ค่ะเช้านี้ฟังอาจารย์แล้วเจ็บจังเลย <laughs> บางครั้งยังโง่กว่าควายอยู่ครับ <laughs> อาจารย์โอ้นั่งโง่กว่าควายอยู่นะเจ็บจี๊ดจี๊ด <laughs> โง่กว่าควายนะไปกินสิ่งที่เป็นพิษอยู่นะไปกินลูกชิ้นเหรอนะ บางมุมเราอาจจะโง่กว่าควายนะบางมุมเราจะฉลาดกว่าควายอยู่นะแต่มุมที่โง่กว่าควายนี่หลายคนเจ็บจี๊ดจี๊ดเลยนะอ่าดีนะพูดแล้วรู้จักเจ็บบ้างนี่ก็ดีเหมือนกันนะจะได้เจริญขึ้นนะบางอย่างก็ยังโง่กว่าควายอยู่ค่ะเจ็บจี๊ดจี๊ดนะแต่ยังไม่ทราบว่าจะเอากิเลสตัวนั้นๆลงหรือเปล่าเชื่อแล้วค่ะว่ากิเลสเก่งว่างั้น กิเลสเก่งจริงๆนะโดนอาจารย์ว่ากระแทกขนาดนี้มันยังดื้อได้ที่ <laughs> ดื้อได้ที่เลยจริงๆค่ะจะภาคเปลี่ยนลดละเลิกให้ได้นะคะขอเวลาหน่อยกราบสาธุค่ะเอาภาคเปลี่ยนไป <laughs> มีคนโดนก็ดีแล้วนะ นะ จะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไป ยูทูป หมอเขียวทีวี คุณกาญจนาคงภูชง กราบคารวะอาจารย์ค่ะฟังจากตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิษฐ์ สุราษฎร์ธานี ยิ่งฟังยิ่งเรียนรู้ยิ่งเข้าใจค่ะ จะปฏิบัติตามอาจารย์และครูจิตอาสา หมู่มิตรดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะกินฉี่มาจะครบสองปีแล้วดีดีค่ะว่างั้นอ้าวใครรู้คุณค่ารู้ประโยชน์ใช้แล้วได้ประโยชน์อะไรก็ใช้ไปนะ นะ คุณน้ำฝนแก้ววิจิตรสวัสดีค่ะฟังอยู่ที่บึงตลาดวรวรกิจชลบุรีค่ะอ๋อนี่แจ้งมาเท่านั้น คุณเวียงทองนุ่นภักดี กราบคารวะเจ้าค่ะหนูเห็น หนูเห็นสุขจากพุทธะแล้วค่ะ แม้จะยังมีวิบากร้ายมาก็สุขได้และหนูเคย บุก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 นะอยากได้ อยากได้นะบุกบุกอยากได้อย่างเดียวนะแต่พอเจอ พุทธะแล้วเห็นกิเลสแล้วถอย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 เออดีอย่างนะรู้จักถอย จน เขาว่า เราโง่เลยค่ะคือหนูเคยทำประกันชีวิตเจ็ดกรมธรรม์โอ้ยเมื่อยเลยนะฟังเท่านี้ส่งไม่รู้เท่าไหร่นะในเจ็ดกรมธรรม์เนี่ย แต่หนูยกเลิกทั้งหมดเลยค่ะเออดีรู้จักถอย จนคนอื่นๆเกิดความเสียดายเงินที่เคยส่งไป แค่หนู แต่หนูกลับสบายกายสบายใจเกิดสุขที่ได้ชนะกิเลสจากความโลภเจ้าค่ะ กราบสาธุเจ้าค่ะอ้าวดีมากดีมาก ดีมากงั้นแหละ ทำไปเลยก็เสียเงินไปเรื่อยทุกไปเรื่อยนะเราถอยแล้วก็สบายเลยนะจบเลย นะ คุณ โรสคุณโรสโรสลาล่านะติลกนะ อยากเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรให้มากขึ้น มนุษย์เราพยายามเอาชนะธรรมชาติท้ายที่สุดก็ต้องกลับมาอาศัยธรรมธรรมะและธรรมชาติบำบัด คนไทยโชคดีมีสมุนไพรมากมายแต่กลับไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไร นิยมแต่เคมีฝรั่ง เหตุปัจจัยที่ไม่แจ่มแจ้งในสัจธรรมเพราะกิเลสพอกพูนบดบังปัญญาค่ะก็ใช่นะ ถ้าบดบังมันก็จะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีประโยชน์ นะเราก็เลือกใช้ได้ทุกแผนแหละนะเอาใช้สมุนไพรนี่เป็นหลักเลยเรียนรู้ดีๆแล้วก็เอาถ้าจำเป็นจริงๆเราก็ไม่ได้ปฏิเสธเคมีนะที่ดีนะที่ถูกกันนะยาฝรั่งถ้ามันดีเราก็เอาวิธีการไหนดีเราก็เอานะเราก็เรียนรู้ถ้าเราเพิ่มศีลไปดีๆเราจะเข้าหาสิ่งที่มีประโยชน์ได้ เราก็เลือกเอาประโยชน์ได้ทุกอย่าง คุณยุพิน ภัทรสุธีวโรดม สวัสดีค่ะอาจารย์รักษาสุขภาพด้วย จะทำแต่สิ่งดีๆค่ะขออนุโมทนาสาธุอ้าวตกลง คุณดีสัน ป่าสักขาวดีฝึกอย่างไรได้อย่างนั้น คุณฟ้าปลื้มศรีจันทร์กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะรับชมรับฟังอยู่วังภูไพรอำเภอวังน้ำเขียวโคราชค่ะอ่าตกลงนะ อ่ะนะ ละเอา บางส่วนของความคิดเห็นมาเล่าสู่กันฟัง นะท่านใดได้รับประโยชน์อะไรก็นะเอาไปประยุกต์ใช้กัน รายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน